สิมา ย่ำย่ำก็ย่ำแล้วบัดนี้ หมกใส่ปีว่าอึ่ง
เนี่ย
หมกหม้อ ปักอึ่ง
โอ้ย
กินมาแล้ว
ผมบ่ทันได้กิน
ยังว่าเฮ็ดนั่นแล้ว หมกใส่ปี หัวหน้าจังนะ โอ้ย ถ้าเกิดมาเขาก็สิเห็นนี่แหละ
ไผล่ะเป็นคนเฮ็ดให้กิน
อันนี้นะ ผู้เว้าเนี่ยเฮ็ดให้กิน
เฮ็ดไปทั่วเนาะ อร่อยอยู่บ่ล่ะ
สามหมกวะ เต็มหม้อ
อย่างมึง มึงสิไป
หางตอง
ถึงมึงบ่มาถ่าย มึงบ่มาสอนหัวกูสอนมัน
สอนหัวจังได๋ บ่ทันได้มีอยู่
ตำเครื่องปรุงนั่นซะก่อน มื้อนี้เขาก็ย่ำสับอึ่งเป็นชิ้นๆ
คือกล้องของ
แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เขาเอามาคลุกเข้ากัน
กินโลด เข้ากล้องได้ก็กินโลด ไอ้เทียดจกออกให้ลาวแหน่ ข้าวมันกินบ่หมดดอก เปิดกล้องเข้าให้ลาว
แกะเบิ่ง แกะเบิ่งเอาจางเข้ม บัดนี้เขาก็ห่อจุ่มจุ่มมัน ตั้งดังบกน้ำสองเทื่อหม้อ หมดเทื่อสอง หมดบกเทื่อสองเอาออกมา
เพิ่นกินข้าวกับต้มปลาไหลพะนะจ้า อยู่นา
หลามก็ปลาไหล มันก็จะหลายแบบนั้นที่บาง
อร่อยบ่บุญ
ต้องยังเผา
เดียนทำนั่นน่ะ เดียนไม่ได้กินนะ เดียนเป็นคนปรุง
บ่สิหลาม
มันโทรบ่ได้